สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้มีการแจ้งความจำนงว่าตนเองนั้นไม่ขอรับรางวัลเกียรติยศจากดาว ซึ่ง ล่าสุดนั้นเนี่ยบอกว่า มีแหล่งข่าวจากมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารบอกว่ารางวัลเกียรติยศจากดาวนั้นเนี่ยมีสามประเภทก็คือหนึ่งรางวัลจากดาวสดุดีคือผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสนาม สองเนี่ยตัวแทนแต่ละรุ่นส่งชื่อตัวแทนเข้ามาและคณะอนุกรรมการคัดเลือกผู้ได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งถือว่าเป็นผู้เหมาะสม และสามโดยตำแหน่งซึ่งระเบียบเดิมเนี่ยมอบให้เฉพาะผู้บัญชาการเหล่าทัพแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการเปลี่ยนแปลงระเบียบให้รัฐมนตรีได้รับรางวัลด้วยและต่อมาปรากฏว่ามีทหารเข้าไปนั่งเป็นเลขาสมช.จากนั้นก็มีการเพิ่มระเบียบว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยตำแหน่งซึ่งรางวัลเกียรติยศจากดาวในประเภทที่สองและสามทางคณะอนุกรรมการสรรหาศิษย์เก่าดีเด่นต้องเสนอชื่อบุคคลดังกล่าวให้คณะกรรมการมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารหรือว่าบอร์ดใหญ่เนี่ยนะครับพิจารณาและเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยตามระเบียบเนี่ยนะครับก็ระบุว่าร้อยเอกธรรมนัสเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลแต่ปรากฏว่าผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านในขณะนั้นได้พิจารณากันว่ารางวัลเกียรติยศจากดาวเนี่ยจะต้องให้ดูจากคุณสมบัติจากข้อที่หนึ่งประเภทหนึ่งกับประเภทสองเป็นคุณสมบัติของผู้ที่ได้มีพฤติกรรมแล้ว หมายความว่าคือผู้ที่ได้รับรางวัล ไปรบจนเสียชีวิตหรือผู้ที่ได้รับรางวัลสร้างคุณงามความดีที่ดีเด่นระดับชาติถึงได้รางวัลส่วนประเภทที่สามได้รางวัลโดยตำแหน่งก็มาคิดกันว่าได้ตำแหน่งแล้วถือว่าดีแล้วหรือ หรืออย่างไรควรจะให้ทำหน้าที่ให้จบก่อนหรือไม่เพราะการทำหน้าที่อาจจะมีปัญหาในระหว่างการทำหน้าที่ก็ได้ เพราะฉะนั้นปีที่แล้วคณะอนุกรรมการสรรหาศิษย์เก่าดีเด่นไม่ได้เสนอชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยตำแหน่งให้บอร์ดใหญ่นั้นพิจารณา แหล่งข่าวยังบอกนะครับว่าสำหรับปีนี้มูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารได้มีการปรับระเบียบเมื่อประมาณเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเปลี่ยนระเบียบว่าด้วยการรับรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยระเบียบที่ออกมาใหม่ไม่มีฝ่ายการเมืองแล้วโดยในที่ประชุมของมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารขอให้ตัดฝ่ายการเมืองออกโดยมีความเห็นร่วมกันไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีขอให้ตัดออกแต่ยังคง ดำรงตำแหน่งสูงสุดข้าราชการที่เป็นพลเรือนของปลัดกระทรวงเลขาสมช.ถือว่ามีคุณสมบัติซึ่งระเบียบดังกล่าวเริ่มบังคับใช้ในการประกาศรางวัลเกียรติยศจากดาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ แหล่งข่าวยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่ามูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารก็บอกว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะได้หรือไม่ได้รางวัลเกียรติยศจากดาวแต่ไม่ได้ถูกนำชื่อเสนอตั้งแต่ต้นอยู่แล้วสำหรับปีนี้ร้อยเอกธรรมนัสท่านไม่ได้อยู่ในบุคคลที่มีคุณสมบัติตามระเบียบแม้ยังสามารถเป็นตัวแทนรุ่นในประเภทที่สองได้แต่เตรียมทหารรุ่นยี่สิบห้าเบื้องต้นไม่มีการเสนอชื่อร้อยเอกธรรมนัสเช่นกัน ท่านจะรับหรือไม่รับไม่ใช่ปัญหาเพราะท่านไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยตำแหน่งอยู่แล้วขอให้เข้าไปดูระเบียบว่าด้วยการคัดเลือกศิษย์เก่าดีเด่นรางวัลเกียรติยศจากดาวด้วย นี่ฮะ คือที่มาบอกว่าไม่รับไม่รับเนี่ยจริงๆตัวเองนั้นไม่ได้เข้าเกณฑ์ไม่ได้มีคุณสมบัติในการรับรางวัลอยู่แล้วครับ